ฝนจะลาฟ้าจะหนาวทองกวาวร่วง จะถามทวงคืนและวันกันที่ไหน กระแสน้ำไม่หวนกลับไหลลับไป เรือจะลอยชะลาไหล จนไกลกัน คือคุณครูผู้อุ้มชู ดูแลศิษย์ ท่านอุทิศโดยสอนสั่งดังใจฝัน ด้วยพันผูกปลูกความรู้คู่คุณธรรม จวบวัยวันพันเปลี่ยนเกษียณการ
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจ ของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวันต่อไป
สุดคิดถึงรองสมบูรณ์เสียงวัฒนะ จะเลยละ รสรื่นรมขนมหวาน เช้าจนค่ำจำสำเนียงเสียงเบิกบาน วิชาการช่วยเป็นหลักหนักคือเบา
สวัสดีครับ ผมสมบูรณ์เสียงวัฒนะ รองผู้อำนวยการโรงเรียน Benjamarachutit Ratchaburi ครูเป็นบุคคลที่ใครๆก็รู้จัก มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ผม จบการศึกษาจากวิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง เอกวิทยาศาสตร์ ปกศสูง และบรรจุรับราชการเป็นครูสองระดับสองที่โรงเรียนหนองตักยาตั้งวิริยะราชบำรุง สอนวิทยาศาสตร์ในระดับม.ต้นและม.ปลาย สิบเจ็ด ปี จากนั้นได้เข้าสู่ตำแหน่งสายบริหารการศึกษาโดยการสอบเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน ครั้งแรกที่เราได้อยู่ในสายบริหารคือโรงเรียนด่านทับตะโกราชอุปถัมภ์อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ปฏิบัติหน้าที่ราชการในสายบริหาร หก ปี และย้ายไปดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนประสาทรัฐประชากิจ โรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี สุดท้ายได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ราชการที่โรงเรียน Benjamarachutit Ratchaburi ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้านการทำงานถือว่างานในหน้าที่ที่รับผิดชอบสำคัญมาก เราต้องทำงานให้เต็มที่และทำงานให้ดีที่สุด ทุกงานเรียนรู้ได้ เราจะต้องทบทวนและแก้ปัญหางานที่ทำอยู่สม่ำเสมอ ให้โอกาสเพื่อนร่วมงานได้แสดงความรู้ความสามารถ เรามีการทำงานร่วมกัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มีการดูแลกัน ให้ขวัญกำลังใจกัน อยากจะบอกคุณครูว่าโรงเรียนเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง ที่พวกเราจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการทำงานในการพัฒนางานของโรงเรียนให้ดีที่สุดตลอดไปสำหรับชีวิตหลังเกษียณก็จะใช้ชีวิตแบบบุคคลทั่วไป คือการที่เราจะคิดจะทำอะไรจะต้องไตร่ตรองให้รอบคอบมากขึ้น และทำในสิ่งที่เราทำและมีความสุข ไม่เป็นภาระให้กับบุคคลอื่นๆ ท้ายนี้ผมอยากจะฝากบอกเพื่อนครูทุกคนว่า โรงเรียนของเราเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง อยากให้เพื่อนครูได้ตระหนักถึงความสำคัญ และช่วยกันดูแลรักษาสิ่งที่ดีงาม ตลอดจนให้มีการพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นต่อไป ขอบคุณครับ
ครูดวงนภาบุญทันขวัญใจศิษย์ สารวิทยาศาสตร์อาจต้องเหงา เคยเห็นหน้ามาทายทักรักไม่เบา อยู่เรือนเหย้ามาเยือนบ้างอย่าร้างรา
สวัสดีค่ะ ครูดวงนภาบุญทันนะคะ รับผิดชอบวิชาวิทยาศาสตร์โลกดาราศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ของโรงเรียน Benjamarachutit นะคะ สังกัดสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นครูที่ปรึกษา ชั้นม หกทับห้า มีนักเรียนที่รับผิดชอบโดยตรงก็คือ สี่สิบสอง คนค่ะ ก็เรียนจากวิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง จบมาสายครูโดยเฉพาะนะคะ สายวิทยาศาสตร์ทั่วไป บรรจุทำงานมาณถึงปัจจุบันนี้ก็ สามสิบเก้า ปีค่ะ เดิมบรรจุที่โรงเรียนขยายโอกาสมา สามสิบสอง ปี แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ แปด ปีค่ะ ความรู้สึกที่ได้มาสอนที่นี่ก็มีความรู้สึกภูมิใจ เพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการสอนในระดับมัธยม ครูเป็นนักศึกษาฝึกสอนจากโรงเรียนเบญ ก่อนที่จะไปบรรจุก็ก็มาอธิษฐานไหว้เสด็จพ่อหล่อห้าค่ะ ขอว่าขอให้ได้มีโอกาสมาเกษียณที่นี่ แล้วก็ได้ได้ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะ ที่ครั้งหนึ่งในการรับราชการมาค่ะ หลังจากเกษียณล่ะคะ เอ่อ เดือนแรกก็ตั้งเป้าว่าจะพักผ่อนหนึ่งเดือนนะคะ พอเดือนที่สอง เดือนที่สาม แล้วก็ตลอดไปก็จะท่องเที่ยวสลับกับการเข้าวัดปฏิบัติธรรมค่ะ เอ่อ ฝากข้อคิดสำหรับเพื่อนครูนะคะ อย่ามัวแต่ทำงานจนลืมดูแลสุขภาพของตัวเอง สุดท้ายบั้นปลายของชีวิตเราเงินไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญ แต่มันเป็นเพียงแค่ประเด็นรองนอกจากสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ฝากทุกท่านให้ดูแลสุขภาพของตัวเองควบคู่กับการหาปัจจัยเพื่อการยังชีพก็คือเงิน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครูเสาวนี ริขิตพงศ์วิทย์ อังกฤษกลุ่ม ให้กลัดกลุ้มยามจากไกลอาลัยหา เคยยินเสียงสำเนียงแจ้วที่แล้วมา ถึงเวลาวางพายใจหายครัน
สวัสดีค่ะ พี่เพื่อนและน้องๆเราชาว Benjamarachutit Ratchaburi ดิฉันนางสาวเสาวนีลิขิตพงศ์วิทย์ค่ะ มีความระลึกถึงทุกท่านด้วยนะคะ คือเป็นโอกาสอันดีค่ะ ที่ได้มาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ก็อยากจะบอกว่าที่ได้มาโรงเรียน Benjamarachutit เนี่ยค่ะ ได้สอนอยู่ที่นี่เป็นเวลา สิบสอง ปีแล้วค่ะ ก็มีความผูกพันแล้วก็ประทับใจหลายๆอย่างกับโรงเรียนของเราอะค่ะ คณาจารย์ ท่านผู้บริหารแล้วก็บุคลากร แม่บ้าน นักการ หรือยามที่เฝ้าประตูที่โรงเรียน Benjamarachutit นะคะ ก็รู้สึกผูกพันมากๆเลย พวกเรามีความช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอดนะคะ มีความตั้งใจที่จะมีอาชีพรับราชการเนี่ยเพราะว่าประทับใจครูที่เคยสอนสมัยตอนประถมอะค่ะ ชื่อครูชาญใจศักดิ์ค่ะ ท่าน สอนตอนชั้นประถมปีที่ห้าที่หกอะค่ะแล้วซาบซึ้งเพราะว่าท่านเหมือนเป็นคุณพ่อเลยค่ะดูแลเด็กๆเหมือนกับอยู่ในครอบครัวของท่านเลยค่ะพอตอนเย็นก็ปั่นจักรยานไปถามคุณครูว่าวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยทำไม่ได้อยากให้คุณครูช่วยสอนท่านยินดีเลยเพราะว่าท่านเปิดบ้านของท่านนะคะให้เป็นที่สอนพิเศษนักเรียนโดยบางครั้งไม่คิดไม่คิดเงินค่าเรียนพิเศษเลยค่ะก็ประทับใจตั้งแต่ตอนนั้นมาค่ะชื่อคุณครูชาญใจศักดิ์ค่ะไม่ค่อยห่วงเลยค่ะชีวิตหลังเกษียณก็คงสบายๆอะค่ะไม่ไม่ไม่ฟิกเรื่องเวลาอยู่แบบพอเพียงอะค่ะที่บ้านก็มีสวนบ้างก็ปลูกผักสวนครัวแล้วก็เลี้ยงสัตว์อะค่ะเลี้ยงสุนัขที่บ้านมีสี่ตัวแล้วก็แมวแมวอีกสี่ตัวค่ะส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวค่ะแล้วก็ดูแลคุณแม่ด้วยก็ <laughs> สนุกสนุกไปตามวัยอะ <laughs> ไม่ไม่ไม่ซีเรียสค่ะไม่เคร่งเครียดอะไรค่ะ โอ้ย พูดถึง รุ่นน้องถึงอาจารย์ปัจจุบันนะคะ ท่านมีความสามารถดูได้เลยว่าทุกคนก็ทุ่มเทเพื่อโรงเรียนนะคะก็มีความสุขอะที่อยู่อยู่ที่โรงเรียนนะคะอยู่ที่ใจเนาะใจอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ค่ะในโรงเรียนเนี่ย ชอบดูต้นไม้
ครูชูศรีสุวรรณรัตน์งานอาชีพ คือประทีปนำเยาวชนคนขยัน ขนมหวานงานประดิษฐ์ศิษย์ผูกพัน นับคืนวันท่านมุ่งมั่นหมั่นฝึกปรือ
ค่ะครูชูศรีสุวรรณรัตน์นะคะ กลุ่มสาระการงานอาชีพค่ะ เรียนวิทยาลัยเทคนิคราชบุรีสายคหกรรมนะคะ อาหารและโภชนาการ แล้วก็ไปต่อประโยคครูมัธยมปม ที่โชติเวชแล้วก็เข้าไปเรียนสวนดุสิตค่ะ ก็ไปสายครูโดยเฉพาะค่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้มุ่งมั่นว่าต้องเป็นครูนะคะ แต่ก็เรียนสายนี้มาแล้ว พอสอบติดก็เป็นครูเลย ก็มีความสุขอยู่กับการทำงานค่ะ หลังเกษียณก็คิดว่าทำงานมา สามสิบ กว่าปีแล้วจะถึงเวลาพักผ่อนแล้ว อยากเที่ยว อยากไปไหว้พระไปอะไรอย่างนี้มากกว่า ตอนแรกก็เคยนึกกันนะว่าจะเปิดคาเฟ่ แต่ว่าคนที่บ้านไม่เห็นด้วย <laughs> ว่าทำงานมันเหนื่อยพอแล้วให้พักบ้าง กลัวร่างกายจะไม่ไหวอย่างเงี้ยนะ ค่ะ ใช้ชีวิตสงบไหว้พระไปเที่ยว จากประสบการณ์ที่เป็นครูมา สามสิบ กว่าปี ถือว่า พอบั้นปลายชีวิตเราก็ไม่เดือดร้อน ตอนทำงานก็เก็บใช้บางส่วนที่เหลือเราก็เก็บสะสม ไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือเก็บเป็นเงินอะไรก็ได้นะคะ บั้นปลายเราก็ไม่ลำบาก มีเงินฝากมีเงินออมเอาไว้ด้วยค่ะ คือเป็นครูเนี่ยถ้าเรา ฟุ่มเฟือยอะนะอาชีพราชการเงินเราก็ไม่เหลือใช้เดือนหมดเดือน เป็นอาชีพครูเนี่ยต้องมีความอดทนสูงนะ ถ้าเราซื้อรถแต่งตัวหมดเราก็หมดไปเดือนไปเดือนหนึ่ง เป็นครูเนี่ยต้องอดทนทั้งกับเด็กนักเรียนมุ่งมั่นที่จะสอนเขาให้เป็นคนดี ฝึกอบรม บางทีก็เจอเด็กดื้อๆเราก็ต้องอดทนแล้วก็สอนเขา ผูกพันโรงเรียนเบญจมาศเป็นสถานที่ที่ให้ความอบอุ่นนะ ทั้ง ผู้บริหารทั้งเพื่อนครู ทั้งเด็ก ทำงานที่นี่แล้วมีความสุขอะค่ะ
ครูชนิตา มัชริยกุล พระคุณหนัก ท่านชี้ชัก รักการอ่านงานหนังสือ อันห้องสมุดสุดดีเด่นด้วยฝีมือ เลิศระบือสารพัดสวัสดิการ
สวัสดีค่ะ ชื่อชนิตามัชริยกุลค่ะ นะเป็นคนที่เกิดอยู่จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นครูครั้งแรกอยู่ที่เมืองกาญโรงเรียนท่าเรือพิทยาคม แล้วก็ย้ายมาอยู่โรงเรียนหนองโพวิทยา แล้วก็เมื่อปี สี่หก ก็ย้ายมาอยู่โรงเรียน Benjamarachutit Ratchaburi มีครอบครัวมีบุตรธิดาสองคนนะคะบุตร ชายคนหนึ่งบุตรสาวคนหนึ่งนะคะ ครอบครัวก็มีความสุขดีค่ะ จุดเริ่มต้นของการเป็นครูสืบเนื่องมาจากคุณแม่ค่ะ คุณแม่เนี่ยเห็นว่าเราเป็นคนตัวเล็ก ไม่อยากให้เราไปทำงานที่หนัก ก็เลยมีความรู้สึกว่าเป็นครูเนี่ยเป็นอาชีพที่สบายนะคะ คุณแม่ก็คิดว่าเป็นครูอยู่ในร่มไม่ต้องไปตากแดด ไม่ต้องไปทำงานหนัก ก็เลยอยากให้เราเป็นครู ก็เลยต้องทำตามความต้องการของคุณแม่ ก็เลยไปเรียนครู ก็มีความสุขกับการเป็นครูค่ะ ชอบ เพราะมีคนเป็นคนที่รักเด็ก ชอบชอบเด็ก แล้วก็มีความสุข แล้วเด็กสมัยก่อนความผูกพันระหว่างครูกับเด็กมีมาก นะคะ เป็นกันเองมากกว่าปัจจุบันนี้ หลังเกษียณก็คงจะไปดูแลญาตินะ ญาติคนชราอายุ แปดสิบเจ็ด อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ อำเภอดอยสะเก็ด ตอนนี้แฟนไปดูแลอยู่คนคนเดียวก่อน เดี๋ยวเกษียณแล้วก็คงจะไปช่วยเขาดูแลด้วย แล้วก็เป็นการพักผ่อนด้วยนะคะ ก็อาจจะมีแผนท่องเที่ยวกับครอบครัวกับลูกอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้างตามความเหมาะสม ฝากรุ่นน้องก็จะฝากค่ะว่าขอบคุณรุ่นน้องที่มีใจรักของการเป็นครู เพราะการเป็นครูในปัจจุบันนี้ ไม่ใช่แค่ใจรักอย่างเดียวแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะมีปัจจัยอีกหลายๆอย่าง ปัจจัยจากตัวเด็ก เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ สื่อโซเชียลที่ที่จะมีบทบาทกับครูมากนะคะเพราะว่าเด็กเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนได้อะไรให้สิทธิ์ของเด็กมากขึ้นผู้ปกครองของนักเรียนมีบทบาทกับครูอีกเหมือนกันกับโรงเรียนนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นครูได้เนี่ยนอกจากใจรักแล้วต้องมีความอดทนนะมีความอดทนแล้วก็มีความยึดมั่นอีกอย่างหนึ่งคือ คือต้องระวังตัวอยู่ตลอด นอกจากจะระวังตัวกับเด็กนักเรียนแล้วต้องระวังตัวกับสังคมแต่ว่าเพื่อนครูด้วยกันก็มีความรักความอบอุ่นที่ดี จะทำให้สังคมของการเป็นครูเนี่ยเราสามารถอยู่ได้นะคะก็ขอบคุณน้องๆที่มีใจรักของการเป็นครูนะคะเพราะยอมรับเลยว่าคนเป็นครูนอกจากความรักอาชีพแล้วต้องมีความอดทนนะมีความอดทนอดกลั้นสูงมากนะในสภาพแวดล้อมปัจจุบันนี้ค่ะ
ครูเสาวนีเก่งตรงคงพันผูก ศิษย์คือลูกผูกจิตคิดสืบสาน แนะแนวทางวางความคิดสนิทนาน แม้วันวานผ่านพ้นไป ไม่ลืมเลือน
สวัสดีค่ะ ชื่อสวนีเก่งตรง งานแนะแนวโรงเรียน Benjamarachutit Ratchaburi นะคะ ประสบการณ์ในการทำงานก็สิบ สามสิบแปดปีค่ะ เริ่มต้นยังไงล่ะคะ ก็ ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาเป็นครูนะคะ ก็เลยเรียนทางด้านจิตวิทยา แต่ในที่สุดก็ต้องมาเป็นครู แต่เมื่อมาเป็นครูแล้วก็รู้สึกว่าอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่ทำแล้วให้ทำให้เรามีความสุขได้อยู่กับเด็ก และได้ช่วยเหลือเด็กได้เห็นรอยยิ้มเด็กอะค่ะ แล้วก็มีความสุขกับการทำงานนี้มาตามระยะเวลาค่ะ สามสิบแปด ปี หลังจากเกษียณก็ตอบก็จะเป็นเวลาพักผ่อนนะคะ เป็นเวลาพักแต่ว่าพักของเรานั้นเนี่ยไม่ใช่พักแบบคนคนเกษียณที่ไม่สามารถทำอะไรได้ แต่เราคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราอยากจะทำในสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำเรายังไม่เคยทำนะคะ ก็มีหลายอย่างค่ะที่อยากจะทำในชีวิตหลังเกษียณ เช่นการท่องเที่ยว นะคะ ท่องเที่ยวในสิ่งที่เราเรามีความสุขกับการท่องเที่ยวอย่างมาก แต่ว่าในช่วงของการทำงานบางครั้งเนี่ยมันด้วยช่วงของการเวลาเนี่ยเราไม่สามารถ ทำได้อย่างที่เราอยากจะทำค่ะ ก็คิดว่าโลกเปลี่ยนนะนะคะ โลกปัจจุบันนี้เปลี่ยนเร็วนะคะ ข้อมูลทุกอย่างเปลี่ยนเร็ว นักเรียนก็จะเปลี่ยนไปจากสมัยก่อนเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ครูเองก็ต้องมีการพัฒนานะคะ ให้ทันกับโลกปัจจุบัน ฉะนั้นสิ่งที่คิดว่าอยากให้อยากให้น้องๆเนี่ยได้มีการพัฒนาอย่างเช่นในเรื่องของเทคโนโลยี จะต้องมีความสามารถทางด้านเทคโนโลยีในเรื่องของภาษานะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นที่พึ่งของนักเรียนได้ เพราะว่าเด็กสมัยนี้จะเป็นเด็กที่เก่งเทคโนโลยีอยู่แล้วนะคะ และก็เก่งภาษาด้วย เพราะฉะนั้นครูซึ่งเป็น coaching เนี่ยจะสามารถ coaching เขาได้ค่ะ
น้าจิรศักดิ์ลิ้มหอมสนิทจิตมุ่งมั่น ช่วยรังสรรค์ภูมิทัศน์สง่าสม เบญจมะสดสวยและรื่นรม ขอชื่นชมฝีมือช่างอย่างจริงใจ
สวัสดีครับผมนายจีรศักดิ์หลิมหอมสนิทครับเป็น ช่างไม้สี่ครับ เริ่มต้นผมรับเหมางานก่อสร้างอยู่ครับรับเหมา ปูกระเบื้องรับเหมา ก็ทำตั้งแต่รากฐาน มีคนงานอยู่ เจ็ดแปด คน แล้วแต่พอดีไปทำงานบ้านผอ.สัมพันธ์ ตอนแรกๆก็ทำได้เดือนสองเดือนตอนนี้ทางโรงเรียนเขาขาดคนเขาก็เลยผอ.สัมพันธ์ก็เลยติดตามแนะนำให้มาสมัครตั้งแต่เริ่มต้นเลยมาสมัครเป็นช่างปูน ตำแหน่งช่างปูนก็มาเดือนแรกเขาก็บรรจุให้เลยก็ผมถามว่าบรรจุเลยเปล่าเขาบอกว่าบรรจุเลยผมก็เลยเข้ามา พอเข้ามาอยู่ได้ก็ จนพอสัมพันธ์เกษียณผมก็เลยอยู่เรื่อยเรื่อยมา อ๋อนั่นหลังเกษียณไปแล้วก็ มันก็มีงานของบริษัทนะ แถวหมู่บ้านนะนะ แถวหมู่บ้านแถวอะไรพวกนี้เราก็ไป รับงานบางทีก็ จะรับงานแถวบริษัทพวกปูกระเบื้องพวกรับ งานห้องน้ำอะไรเนี้ย นั่นแหละ มันก็ไม่มีอะไรหรอกเขาก็มาติดต่อแล้วบอกว่าให้ไปดูแลเรื่อง ปูกระเบื้องเรื่องห้องน้ำอะไรพวกนี้ อ๋อก็ฝากว่า อยู่ ทำงาน โรงเรียนก็ ดี มันไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องอะไรดีอยู่กับที่ สบายดี <laughs> ขอให้รักโรงเรียนกันไว้แค่นั้นแหละครับ
จง ตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดีเจ้าไป ได้ดีโชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัยให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี จะไป